เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถใช้ไมค์กับหูฟังที่มันเป็นแจ็ครูเดียวได้สำเร็จเรียบร้อยง่ายๆครับสวัสดีครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ EstLenRai ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนี่เลย นี่ครับ ตัวแปลงนะครับ มันเป็นตัวแปลงแต่เราแกะถุงกันเลยดีกว่านะครับโอเค นี่ครับ อันนี้ด้านนี้จะเป็นยี่ห้อนะครับ Lexis เหรอถ้าอ่านนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นแบบ3ขีดก็คือ4ขั้วนั่นเองครับ ก็คือมี ซ้ายขวาแล้วก็ไมค์กาว แล้วก็ เนี่ยครับ นี่มันคือตัวนี้ครับ อุปกรณ์แปลง CTIA ให้เป็น OMTP หรือแปลง OMTP ให้เป็น CTIA มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีหูฟังที่เป็นแบบเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นหูฟัง เราดูไม่ออกว่ามันเป็นแบบไหนครับท่านดูด้วยตาเปล่า เพราะว่ามันจะมี เป็นระบบข้างในครับ เชื่อมต่อสายข้างในจะเชื่อมต่อ นี่ก็คือเป็นหูฟัง CTIA นะครับ CTIA ถ้าเราอยากแปลง CTIA เพื่อเอาไปใช้กับอุปกรณ์ที่รองรับ OMTP นะครับเราก็แปลงไปปุ๊บเรียบร้อย แล้วเอาเข้าอุปกรณ์ที่รองรับ OMTP นะครับ เสียบเข้าไป เราก็สามารถอ๋อแน่นมาก เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้สายที่เป็น OMTP นะครับ สายที่เป็น OMTP แปลงเข้ากับอุปกรณ์ที่รองรับ OMTP เรียบร้อยนะครับ ต่อมาถ้าเกิดว่า เราอยากจะใช้อุปกรณ์ที่มันเป็น สมมติ CTIA นะครับ CTIA ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นพวก iPhone แล้วก็ คอม HP บางรุ่นนะครับ Dell บางรุ่นนะครับ ที่ใช้เป็นแจ็คหูเดียวครับ ซึ่งจะเป็น เนี่ยครับ จริงๆแล้วมันก็คือขั้นตอนการสลับขั้วไม่รู้มันจะสลับทำไมนะครับ ก็คือ สลับไมค์สลับช่องไมค์กับช่องกาวนะครับ ก็จะเป็น ถ้าตามลักษณะนี้นะครับ ทั่วไปมันก็จะเป็นเสียง ซ้ายนะครับขั้วแรกนะครับจะเป็นเสียงซ้าย2ก็จะเป็น นับจากบนลงล่างนะครับ2ก็จะเป็นเสียงขวาแล้วก็เป็นไมค์เป็นกาวนะครับ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นกาวเป็นไมค์ตรงนี้มันจะสลับกัน3กับ4สลับกัน ทีนี้เราอยากได้ นี่ อันนี้เป็นหูฟัง OMTP นะครับ เสียบเข้าไป เราเสียบหูฟัง OMTP เข้าไปนะครับ มันก็จะสลับกัน จากตรงนี้จะเป็น3กับ4จะสลับกัน ตัวตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปลง ทำให้สลับกันได้ปุ๊บ เนี่ยครับ แล้วก็ไปเสียบพวกกับเดลบางรุ่น หรือว่า iPhone Nokia อะไรประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมและติดตามนะครับลาไปก่อนครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ